ค่ะ สวัสดีนะคะ ชื่อตุ๊กนะคะ ก็แต่เดิมอ่ะเป็นสะใภ้ของที่นี่นะคะ ก็แม่แม่เขาเริ่มทำกลุ่มผู้ผลิตผู้ประกอบการผ้าทอนะคะ จะมีพวกผ้าซิ่น มีเสื้อ มีผ้าขาวม้าที่ยังไม่ได้แปรรูป เราก็เล็งเห็นตรงนี้ว่าผลิตภัณฑ์ผ้ายังไปไม่ถึงไหน เราก็เลยอยากจะพัฒนาผลิตภัณฑ์ผ้าให้เป็นที่รู้จักมากขึ้นนะคะ เริ่มจากการเรียน pattern เนาะ การเรียน pattern เนี่ยเราจะออกแบบ ถ้าเรารู้เรื่อง pattern เราสามารถออกแบบเป็นรูปแบบต่างๆได้ ก็คือก็จะใช้ตรงนั้นนะคะมา มาช่วย คือตอนแรกก็โอ้อาจารย์สวยมากค่ะ แต่หนูคิดว่าทำยากมากเลยค่ะ <laughs> ทรงนี้ทำยากมากค่ะ เพราะว่ายังไม่เคยทำแต่พอได้ได้ลองทำแล้วก็โอเคค่ะทำได้ทำได้ เพราะว่าอาจารย์สอนเก่งมากค่ะ รู้สึกดีใจค่ะ ที่ว่าได้เป็นส่วนหนึ่งของการอนุรักษ์วัฒนธรรมให้คงอยู่นะคะ แล้วก็เป็น เหมือนแบบเขามีเอกลักษณ์อยู่แล้วอะค่ะ เราก็อยากจะสืบสานตรงนี้ให้คงอยู่ค่ะ จุดเด่นของเรานะคะ แต่เดิมเนี่ยผ้าของเราเป็นผ้าขาวม้าเป็นชิ้นเป็นชิ้นเฉยๆค่ะ ซึ่งจะมีลักษณะที่แบบว่าแข็งแข็งนิดๆไม่นิ่มเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยมีนวัตกรรมใหม่ขึ้นมาก็คือเป็นนาโนทำให้ผ้านิ่มฟู แล้วก็เวลาเวลานั่นสวมใส่ก็ไม่ยับนะคะ การออกแบบก็คือเป็นการดีไซน์ที่แบบร่วมสมัยเด็กๆวัยรุ่นสามารถสวมใส่ได้ค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ คือลวดลายของเราอ่ะจะเป็นเอกลักษณ์คนสวมใส่กันอยู่แล้วอะค่ะผ้าทอเราก็เอามาประยุกต์ให้มันดูทันสมัยขึ้นวัยรุ่นสามารถสวมใส่ได้ คนวัยอื่นๆก็สามารถสวมใส่ได้อย่างเงี้ยค่ะ อย่างวัยรุ่นวัยทำงาน คนมีอายุเราก็สามารถออกแบบตามแต่ละเจนได้ค่ะปัจจุบันนี้สามารถออกแบบลวดลายออกแบบรูปแบบของผ้าทอได้ เด็กสามารถออกแบบแล้วเอามาให้เราสั่งตัดทำได้ค่ะก็เมื่อก่อนนะคะ ก่อนที่จะออกแบบมาเป็นชุดนี้คือเราเป็นผ้าขาวม้าเป็นผืนเราขายเฉพาะผืนใช่ไหมคะ ก็ยังไม่มีการดีไซน์ พอได้รับโครงการนี้มา อาจารย์ก็มาสอนทำการดีไซน์ ให้มีรูปแบบที่สวยแล้วก็ทันสมัยมากขึ้นนะคะ ลายก็จะเป็นลายที่แบบเป็นเอกลักษณ์ของเราอยู่แล้ว แล้วก็เอาลายแต่งจกนะคะ เอามาติดข้างๆนะคะทำให้โชว์เอกลักษณ์ของเราเพิ่มมากขึ้น แล้วก็มีลายแต่งคาดเอวนะคะ ก็ทำให้ดูสวยแล้วก็ดูทันสมัยขึ้นค่ะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ สาม หรือว่าดีพร้อม สาม นะคะ ที่เล็งเห็นโอกาสแล้วก็มอบโอกาสตรงนี้ให้กับกลุ่มแม่บ้านผ้าทอตำบลบ้านไร่ได้มีโอกาสได้เรียนรู้แล้วก็เสริมเสริมทักษะให้มีความรู้เพิ่มมากขึ้น แล้วก็ทำให้สามารถรับงานรับอะไรได้เพิ่มขึ้นนะคะ ขอบคุณมากค่ะ